ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอวิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการไฟเย็นพบประชาชน
มันทำไมมีข้อแปลกว่าทำไมเขามีคนเดียวเพราะมันมีลูกชายคนเดียวโอเคว่าเลือกไม่ได้
อืม
แต่บังเอิญมีคนเดียวเพราะฉะนั้นเขาถึงจีบคนเดียวถึงก็ต้องเอาหลานมาแต่งเอาโสมมาแต่งไง
เออ
โสมแต่งกับลูกชายตัวเองเพื่อจะคุม
เออสมมุตินะครับสมมุติเสียตายก่อนที่พ่อเขาจะเสีย เหลือเหลือผู้หญิงสามคนแล้วใครจะได้ขึ้นนะอย่างเงี้ยสมมติสมมติ
เขาก็คงจัดการไม่ยากก็คงตามลำดับฐานันดรก็คือว่าพระเทพเป็น
อ๋อ
ถ้าบังเอิญเสียโชคดีนะพรุ่งนี้เป็นเอดส์ตายซะก่อนด้วยโรคโลหิตเป็นพิษนะ
ไม่มีทาง
พระเทพก็ขึ้นเป็น
เขามีการรักษาที่สุดยอดอยู่แล้วจะไปหวังอย่าง
ครับ
เออเขาไม่ตายแล้วแต่ตามหลักเขาควรจะตายก่อนเพราะว่าเขาไม่แข็งแรงบังเอิญว่าเขาไหวตัวทันรักษาเยอรมันถ้ารักษาสภากาชาดก็ไม่แน่
นั้นเลยครับ
เขาเป็นเอดส์เพื่อ หนุ่มๆไม่ใช่เหรอครับทำไมเขาอยู่มาได้ถึงป่านนี้
ไม่ใช่เป็นข่าวลือหรือเปล่า
เขาไม่ได้เป็นเอดส์
เออผมก็ว่านะ
ฟังดีๆนะเขาไม่ได้เป็นเอดส์
ครับ
เขาไม่ได้เป็นเอดส์นะ
อืม
เพราะเอดส์เนี่ยคือภูมิคุ้มกันบกพร่องแต่เขาฉีดภูมิคุ้มกันประจำเพราะไม่บกพร่องอย่างที่คุณจอมพูดไม่ผิดเขาฉีดประจำเขาไม่บกพร่องไง
อ๋อ ครับ
เขาก็เลยอยู่ และอย่างเขาต้องอยู่ในที่เย็นๆ
ไม่น่าล่ะ
เขาต้องอยู่ธรรมชาติปลูกสตรอเบอรี่เชอรี่ครับ
ครับ
เพราะคนเป็นโรคนี้มันอยู่อย่างนี้
อืม
อีกอย่างนึงก็คือว่า น้องสาวเขาเนี่ยหงอเขาเป็นคนหงอกลัวพี่พี่มันเหี้ยม
ครับ
ความเป็นผู้นำจริงนะเสียมันเป็นดีกว่าถ้าคุณดูมาเดินดูนะดูปุ๊บอย่าคิดว่า
ใช่ครับผมก็ว่างั้นแหละ
ดูความประพฤติดูรูปแบบนะ ไอเสียมันหน้าตาดีกว่าถึงแม้ว่าจะตอบหน่อยหนังประเภทเป็นกระมากหน่อยนะเพราะเชื้อมันแรงเลยนะ แต่ว่าเทียบกับน้องแล้วมันดีกว่าน้องเนี่ยมันอ้วนเกินไป
แต่ว่าการ
รสนิยมย่ำแย่
แต่ว่าภาพลักษณ์ในเรื่องการทำงานหรือในเรื่องบุคลิกอะไรหลายๆอย่างคือพระเทพก็ดีกว่าในสายตาคนส่วนใหญ่
ดีกว่าคือมันเจริญตามแบบพ่อคือการสร้างภาพเสียสละ
อ๋อครับ
การสร้างภาพไปมันทุกงานเลยคือคนไทยอย่างนี้นะครับ
อืม
คนไทยเนี่ยยิ่งเห็นมากยิ่งรักมาก
อ๋อ
คุณเป็นสสมีหน้าที่เดียวนะใครงานบวชงานแต่งงานเผาคุณไปมา
อ๋อ
เหมือนบินบรรลือ
ทุกงาน
อย่างนี้นี่เอง
ฤทธิ์เหมือนบินบรรลือฤทธิ์
เออเหมือนอย่างกับไอ้องค์อาจข้ามไพบูลย์เนี่ยถ้าคุณอยู่แถวบางกอกน้อยนะมีใครตายมันจะไปทุกงานรู้จักรู้จักมันก็จะไป
ครับ
คุณเป็นเสื้อแดงเสื้อหายมันก็ไปทั้งนี้มันเป็นประชาธิปัตย์
ครับ
มันจะเกาะติดพื้นที่เนี่ยมันจะไปทุกวันทุกวันทุกวันเห็นหน้าเห็นตาคนไทยเป็นคนขี้เกรงเอออย่างง้อเข้ามางานศพพ่อเรามาศพแม่เรา
เหมือนมีบุญคุณอะไรป่ะ
มันมีบุญคุณสร้าง connection เพราะนั้น
อ่า
มันเกาะติดพื้นที่ พระเทพก็เหมือนกันครับมันออกทุกวันคนเห็นทุกวันเอามาอีกแล้วไอ้ผมไม่หวีมาทุกวัน
เอางี้ว่ะโดยโดยสรุปง่ายๆดีกว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนผ่านรัชสมัยก็คือเสี่ยได้เป็นแล้วก็เสี่ยกับพระเทพช่วยกันทำงานเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้สถาบันกษัตริย์อยู่ต่อใช่ไหมครับ
คนพวกนี้เขาไม่ได้โง่ครับเขามีระบบระเบียบมีวินัยเขาทรงกลมนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ไปทุกวันเพราะว่ามันต่างคนต่างทำงานอย่าไปจับผิดว่าทำไมขี่จักรยานไอ้พระเทพไม่มามันคนละงานมันก็ไปทำอย่างอื่นไอ้นี่มาบางงานก็มาร่วมกันครับบางทีมันก็ช่วยกัน
อืม ครับ
แต่ว่ามันต่างคนต่างทำงานโดยเพราะพระเทพมันขยันมันต้องดูแลพารากอนต้องนู่นต้องนี่ตรงบัญชงบัญชีน่ะมันเป็นคนขี้เหนียวงกมันพ่อมันนั่นแหละ
อืม
มันถึงดูแลทรัพย์สินไงเพราะมันไม่เคยใช้เลย แม้แต่หวีก็ไม่เคยซื้อน้ำมันก็ไม่เคยซื้อใส่พวกมันก็คือเป็นคนอย่างนี้เป็นคนงก
ครับ
เค็มเหมือนพ่อ
เขาประหยัดเขาไม่ได้งก
มันเอาแต่กิน มาดังนั้นนี่นะคือมันเป็นถุงถังไอ้เสียไม่คิดจะแย่งเอามึงดูแลไปเลย แล้วอยู่กูจะมาถ่ายมึงเอง
อืม ครับ
เพราะว่ามันไม่มีลูกอ่ะ พระเทพไม่มีลูกนะครับ ไอ้นี่ว่ามีลูกมากินผมก็ไม่รู้นะแต่ผมไม่เชื่อ
แล้วมีคำถามหนึ่งถ้าเกิดมีการเปลี่ยนผ่านรัชสมัยมีเสื้อแดงบางส่วนที่เชื่อว่าถ้าเสี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วจะช่วยแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองหรือเปลี่ยนปรับปรุงสถานะสถาบันกษัตริย์ให้ดีขึ้นอะไร
ที่ที่สมัยก่อนพูดเรื่องนี้กันเยอะ
คุณลุงคิดว่าไง คุณลุงคิดว่าไงจะทำงั้นปะคิดว่าเสี่ยจะทำงั้นปะ
เป็นยังไง
มันมีความเป็นไปได้เพราะว่าอาจจะว่าเสียเรียนเมืองนอกเสียเน้นแต่ผู้หญิงเสียไม่เน้นการเมืองเน้นแต่การมุ้ง
ครับ
นะเสียมันไม่สนใจอะไรใครให้เงินมันให้กูได้มีเมียใหม่ๆกูโอเคแล้ว เป็นไปได้แต่โดยระบอบมันแล้วเนี่ย ไอ้ระบอบพวกนี้นะตอนนี้เนี่ยมันทำไมต้องการทำไมถึงมียึดอำนาจทำไมต้องแก้แข็งประเทศ เพราะมันไม่มั่นใจไงคือเสียเนี่ยอ่อนไม่ใช่อ่อนเพราะเป็นเอดอย่างเดียวนะอ่อนเพราะว่าบารมีไม่มี
ตกลงเป็นหรือไม่เป็น
ฮะ
ตกลงเป็นหรือไม่เป็น
ตกลงเป็นหรือไม่เป็น
ตกลงไม่ได้เป็นหรอก <laughs> ไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้เป็นอะไรไม่รู้นะ ลักษณะมันอ่อนเนี่ยดูแล้วทุกคนเป็นห่วงครับถึงมาจัดโครงการ Bike for Mom Bike for Dad Bike for กูเอง Bike for อะไรก็ว่าไปฮะ มันจะต้องพยายามพยายามเสริมแต่ว่า มันก็ทำขึ้นนะ
อืมอืม
เพราะมันออกทุกช่องนี่ว่าแล้วมันคิดประดิษฐ์ใหม่ๆบังเอิญไอ้เสียไม่รู้เป็นยังไงไปฆ่าหมอหยองสองร้อยล้านนี่ไปหาใหม่ก็ได้
ครับ
ไอ้โครงการดีๆเนี่ย ปัญหาหนึ่งของเสียนะ เสียเคยขอเงินจำนวนมากจากรัฐบาลเสื้อแดงเนี่ย
อืม
เป็นพันล้านนะครับเพื่อไปสร้างกองกำลัง แต่ปัญหาหนึ่งก็คือว่ากองกำลังที่เสียสร้างไม่มีใครชอบเสียสักคนเลย
อ้าว
อ้าว
มีแต่คนเกลียดในเสียเนี่ยมันไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรก็คือคนที่อยู่ใกล้ยิ่งเกลียด มันเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายลาออกตามไปกระทืบเลย
อืม
มันเป็นคนอะไรก็ไม่รู้คือ บางทีเอาหมาฟูๆกินเลี้ยงอยู่แม่งหมาวิ่งบนโต๊ะทูตเงี้ย ไปมีเรื่องพาเมียไปเขาไม่ให้ไปเข้าวงเข้าวังก็ไปทะเลาะเขาอีก
อืม
เสียเนี่ยมันเป็นอารมณ์พลุ่งพล่านครับมันแปลกแล้วมันขอโทษบางทีอารมณ์อารมณ์บางอย่างมันแปรปรวนแล้วมันผิดปกติ นะผิดปกติมนุษย์
ไม่แต่ว่าถ้าถ้าในในเรื่องพูดถึงอายุมากขึ้นก็น่าจะเรื่องพวกนี้น้อยลงหรือเปล่าหรือว่ามีมีมากขึ้นกว่าเดิมอีก
มันคล้ายๆกับว่า ผมว่ามันเป็นนิสัยถาวร
อืม
ถ้าภาษาชาวบ้าน หน้าปากซอยเรียกว่าสันดาน
อืม
มันแก้ลำบาก มันเป็นคนอย่างนั้นนะเสียมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง คือมันเป็นคนที่ร่างกายมันฟิตมัน firm
เออมัน fit and firm มากเลย
เออมัน fit and firm คือหุ่นมันดีมันมีซิกแพค
เฮ้ยปีที่แล้วตอน เออมีงาน Bike for Dad for Mom มาเนี่ยโอ้กล้ามเป็นมัดมัดแบบ
กล้าเป็นมันมัด
firm มากอ่ะ
มันลักษณะอย่างนั้นแหละครับก็คือมันเน้นร่างกาย
อืม อืม
เน้นร่างกายแต่ว่าเนื่องมาจากว่า บารมีที่มันทำเนี่ย เสียมันไม่ค่อยซีเรียสเรื่องรักษาภาพเหมือนไอ้ทอมเท่าไหร่ไอ้ทอมนี่เป็นคนมีกรรมไง
อืม ครับ
คือรักษาภาพรักษาเงินนี่นะแต่ว่า มันก็ทำเพื่อตระกูลอีกอย่างหนึ่งคือ ต้องยอมรับว่าโดยความคิดนะไอ้เสียกับอุบลรัตน์เนี่ยจะความคิดพัฒนาหน่อยเพราะมันเรียนต่างประเทศ
อืม
เรียนต่างประเทศนะมันก็เฉยๆ
เพราะอุบลรัตน์น่าจะพัฒนาสุดเพราะว่าเขาไปอยู่ต่างประเทศแบบยาวๆเลย
อุบลรัตน์พัฒนาสุดๆเอออยู่ต่างประเทศนาน ได้สามีฝรั่งแต่ว่าทำหากินไม่ได้ก็เลยมาเกาะเนี่ยสบายดีเป็นพันล้าน
อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น
<laughs>
มันมา we are in the same boat นะครับในฝั่งประชาธิปไตยฝั่งเสื้อแดงคุณจะเป็นสลิ่มเสื้อเหลืองคุณอยู่เรือลำเดียวกันนะ ไอ้ฝั่งมัน Star Wars จริงไหมผมตอบคุณคุณว่าจริงครับ มันเป็นสงครามระหว่างดาวดาวบนฟ้ากับดาวบนดินครับไอ้พวกเรามันดาวบนดิน
อ๋อ
เราเป็นดาวบนดินเราเป็นชาวดินเนี่ยเราอยู่กับดินแต่มันเป็นชาวฟ้ามาดูถูกเราอะเพราะฉะนั้น ทั้งหมดของมันเนี่ย มันคือชนชั้นที่เอาเปรียบเราเราเป็นชนชั้นที่เสียเปรียบอันนี้เป็นสงครามจริงๆครับ
คือ คือสุดท้ายมันไม่มีการแตกกันภายในที่ รุนแรงอะไรขนาดที่เรามโนกันเองใช่ไหม
หรือว่าหรือว่าฝ่ายฝ่ายนู้นจะไม่มีใครก้าวหน้าพอที่จะปรับเปลี่ยนด้วยตัวเองโดยที่ไม่เสียเลือดเสียเนื้อหรือเกิด ความ smooth ในการ
คือทุกวันนี้
ไปต่อหรือยังไงครับ
ทุกวันนี้คุณสังเกตว่าทำไมมันแรงกว่าเดิม ในตอนต้นรัชกาลแม้แต่สมัยยุคเปรมยุคเกรียงศักดิ์นะ มีหกสิบทับสองสามฆ่ากันตายทหารตาย เผาเผาทีหนึ่งห้าหกร้อยคนในวัดศรีมาธาตุนะ เขายังนิรโทษกรรมอภัยโทษเต็มที่เลยนะ นักศึกษากลับมาเรียนเรียนอะไรเรียนต่อเลย ถ้าที่ไม่ว่างก็ได้เรียน
สิ่งนี้หรือเปล่า ที่ทำให้คนที่เป็นฝ่ายซ้ายเก่าเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยเขาให้โอกาสเรากลับมาแล้วทำให้ตอนนี้
เหมือนกับสำนึกบุญคุณอะไรเนี่ยกลายเป็น
อาสำนึกบุญคุณอย่าง
ใช่
บุญคุณ
ชัยเลย
เป็นบุญคุณแล้วบาง
เฉยๆเลย
กลับไปรับใช้เขา
คน บางคนได้ดีได้ดีด้วยบางคนอยู่ใกล้ชิดนะได้ไปถวายพระพงพระพรได้ไปเป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมอะไรเงินทองไหลมาเทมาบางคนอยู่ในป่านะ ไปเปิดร้านเหล้าร้านเบียร์ก็ได้สิทธิพิเศษทำเครื่องดื่มปีละหกร้อยล้านขวดก็ได้โฆษณาให้ไม่เหมือนคนอื่นคือคุณเป็นเบียร์เป็นเหล้าคุณบริษัทประกันคุณได้โฆษณาเต็มที่ไม่มีใครว่าคุณ
อืม
ถ้าเจ้ามีหุ้นอยู่ด้วยมีเอี่ยวอยู่ด้วยถ้าคุณเป็นเสื้อเหลืองเป็นสปอนเซอร์นะเพราะฉะนั้นเสื้อแดงนี่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเป็นเหลืองนะครับเสื้อแดงเป็นสปอนเซอร์ให้เสื้อเหลืองอีกทีนะ ไอ้คอมมิวนิสต์เป็นสปอนเซอร์ให้เสื้อเหลืองอีกทีเป็นคนเอาการเอางานเนี่ย
อืม
เพราะมันฉลาดมันรู้ว่าเจ้าเขาชอบคนแบบนี้ เจ้าเขาชอบคนแบบสนธิลิ้มทองกุลนะครับ เขาชอบคนที่มันสู้จริงๆพุทธิสระเขาโคตรจะชอบโคตรจะนับถือบุรพาพยัคฆ์มันนับถือจริงๆเพราะว่าสู้จริงๆยิ่งเหี้ยขอโทษนะครับยิ่งเลวยิ่งดีนะ บุรพาพยัคฆ์ในประเภทว่า ลุยเลยยิงแม่งเลยถึงได้ดีได้ดี
อืม
เขาตอบแทนกันอย่างนี้นะครับมึงทำไปเลยลุยไปเลยนะเดี๋ยวพี่ช่วยเอาไปเลยเต็มที่มันเหมือนจ้างมือปืนนะจ้างคนไปทำร้ายคนนะ ดังนั้นนี่นะครับ สงครามดวงดาวเนี่ยมันเป็นดวงดาวระหว่างประชาชนกับสถาบันกษัตริย์ระบบพิพลนะ
ครับ
ตัวระบอบเองมันรู้มันไม่ได้โง่ลงมีระเบียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบอกระบอบภูมิพลถ้าเกิดอ่าในหลวงองค์ปัจจุบันสวรรคตแล้วจะเป็นระบอบภูมิพลอยู่ไหม
ยังอยู่
ยังไงครับอธิ
มันจะใช้โครงสร้างนี้เพราะว่าข้อที่หนึ่งนะ ในหลวง จะ ตายนะต่อเมื่อระบอบนี้ สิ้นศัตรูลงค่อนข้างมาก ธรรมกายพังแล้วโดนเผาเรียบร้อยแล้วธรรมชโยโดนศึกแขวนคอตายแล้วเละเตะหมดแล้ว
แล้วทักษิณ
ทักษิณไม่ได้เกิดยิ่งลักษณ์ติดคุกไปแล้วอะไรเละคือกำจัดให้ราบเรียบเสื้อแดงก็
ยอมสวามิภักดิ์
ยอมรับรัฐธรรมนูญ
อืม
มาเลือกตั้งคือกลับข้างกลับหัวกันหมดแล้วเนี่ยนะ มันถึงจะมีการประกาศว่ารัชกาลที่เก้าสวรรคต เขาต้องการให้มันราบเรียบเพราะเขาไม่แน่ใจว่าเสียเสียภูมิต้านทานมันต่ำเพราะนั้นเขาประกาศเมื่อไหร่จบครับ
อ๋อ เขารออย่างนี้ อืม เดี๋ยวผมมีคำถามอีก คนที่เป็นสลิ่มหรือเสื้อเหลืองหรือรอยัลลิสต์ในทุกวันนี้ที่รักในหลวงภูมิพล มากๆ
คนเดียว
เขาไม่ได้รักพระบรมแล้วถ้าพระบรมขึ้นมาเป็นรอสิบจะมีการต่อต้านไหม
ไม่มี
เพราะเป็นแนวทางของ
เพราะอะไรอ่ะ
คือกษัตริย์เนี่ยข้อที่หนึ่งนะ พอเขาเป็นกษัตริย์แล้วเขาจะมีแต่ภาพดีๆ กษัตริย์เนี่ยอาศัยภาพอย่างเดียวครับเลวให้ยกให้คสช.ทุกวันนี้ไอ้นปชใครต่อใครมันก็ด่ามันไม่เคยด่ากษัตริย์เหมือนเดิมเพราะกษัตริย์ท่านไม่รู้ มีแม่คนไหนบอกกษัตริย์รู้
อืม
คือจริงๆมันเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าทุกคนก็รู้ครับว่ากษัตริย์หนุนอยู่ ปัญหาเดียวนะครับก็คือว่า คุณจะต้องรู้เข้าใจว่า ไอ้การทำแบบนี้มีกษัตริย์ระบอบกษัตริย์ให้ท้ายเนี่ยมันพาประเทศไปสู่เกาหลีเหนือนะครับ พระมหาชนกมันว่ายน้ำสองวันสามคืนนะแต่มันว่ายไปไหนคุณรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
มันว่ายไปเกาหลีเหนือ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นมหาชนักแล้วคือมันบ้าแล้วอ่ะ มึงว่ายเนี่ยนะไอ้ที่มันพยายามทุกวันนี้คือมันว่ายน้ำนะ ไปเกาหลีเหนือคุณจะไปกับมันเหรอมหาชนก เพราะฉะนั้นคนเห็นก็ว่าคุณจะไปอย่างนั้นเหรอ คุณจะไปกับพระมหาชนกองค์นี้อ่ะฮะ คุณไม่รู้จริงๆผมถามคุณสลิมนี่ฉลาดจะตายไม่อยากคุยกับสลิมสลิมเสื้อเหลืองนี่ค่อนข้างฉลาดนะครับคุณไม่รู้ว่าประเทศไทยจะไปไหน
ครับ
ว่าอาจจะไปไกลกว่าเกาหลีเหนืออีกเพราะว่าเขาคิดว่าเฮ้ยประเทศเกาหลีเหนือจริงๆแบบโอ๊ยต่อต้านอเมริกาได้อะไรในไทยก็ต้องมีเอกราชของเราแบบนั้นบ้างแน่ ผมว่ามันไปไปจริง
คุณจะต่อต้านใครไม่เป็นไรหรอกแต่ขอร้องคุณอย่าต่อต้านมนุษยชาติ คุณอย่าลืมนะครับว่า อย่างนั้นนะฮิตเลอร์มีสิทธิ์จะฆ่าคนยิวใช่ไหม
ครับเขาอาจจะมองว่า
เผด็จการใช่ไหมมันไม่ใช่คือตอนนี้โลกยุคนี้มันไม่ใช่โลกยุคนี้เป็นยุคสงครามโลกครั้งที่สอง
แต่ก็ไม่แน่ว่าสลิ่มเขาอาจจะคิดไปถึงขั้นว่ายก
เออคิดยังไง
อ่ะ คิดเหมือนฮิตเลอร์ฆ่าแสดงให้หมดฆ่าพวกล้มเจ้าให้หมดอะไรอย่างเงี้ย
ฆ่าพวกต่อต้านให้หมดอ่า
เออ
มันอย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นนะระบอบกษัตริย์มันใช้วิธีการแบ่งแยกปกครองมันสร้างสิ่งที่เกลียดกว่าอย่างซัดดัมอยู่ได้เพราะว่ามันต่อต้านอเมริกา
อืม
ใครต่อต้านซัดดัมบอกมันพวกอเมริกาอเมริกาส่งมา
อ้าวถ้าเกิดบอกแบ่งแยกแล้วปกครองถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าไม่มีทักษิณไม่มีธรรมกายไม่มีอะไรที่เป็นอีกขั้วหนึ่งแล้วแบบนี้ประชาชนมารวมกันมันทำไง
หมายถึงว่าถ้าไม่มีเหรอ
อ่าก็ไม่มีอะไรที่มันแบ่งแยกแล้วไงไม่มีอะไรที่ขัดแย้งไง
เขาทำลายหมดแล้ว
มีครับก็สร้างมาหมด
ทำลายทักษิณอะไรมาทำลายทักษิณทำ
มันจะมีอยู่เรื่อยๆมันจะสร้างขึ้นมาเรื่อยๆไม่มีทักษิณก็มีอย่างอื่น
เปล่าคืออย่างนี้จะทำลายทักษิณทำลายธรรมกายไปทำไม ไม่ใช่คืออย่างนี้จะทำลายทักษิณทำลายธรรมกายทำไมถ้าเกิดอนาคตต้องสร้างสิ่งที่เหมือนทักษิณกับธรรมกายขึ้นมาใหม่เพื่อขัดแย้งอ่ะ
มันจะมีอยู่ครับมันเป็นความดำรงอยู่มันต้องทำลายสิ่งที่ก้าวหน้าสิ่งที่ดีกว่าเพื่อมันจะได้อยู่ได้
อืม อืม
ถ้าประชาชนสมมุติว่านะมันปล่อยให้การเมืองดำเนินปกตินะ
แล้วทำไมอย่างนี้ไม่เลี้ยงทักษิณเอาไว้เพื่อสร้างความขัดแย้งต่อไปล่ะครับแล้วแบ่งแยกแล้วปกครองต่อไป
อันนั้นจะเป็นความโง่ไง ซึ่งจริงๆมันไม่จะเป็นผมบอกการชนะ
แปลกดีครับคือ
ประชาชนไทยง่ายมากคือมันแปลกอย่างหนึ่งนะคุณสังเกตนะ สมัยที่ เขาสู้มาสมัยจอมพลปสมัยสฤษดิ์เขาฉลาดใช้สฤษดิ์ไปล้มจอมพลปใช่ไหม
อืม
และเขาก็ใช้เปรมไปล้มเกรียงศักดิ์
อืม
และเขาก็ใช้คนนู้นใช้คนนี้เขาก็ชนะคอมมิวนิสต์ใช่ไหมคอมมิวนิสต์ซึ่งชนะยากเขายังชนะ
ครับ อืม
ปัจจุบันชนะง่ายแต่เขาไม่ยอมชนะ คือเขาแข็งเกินไปเขาดื้อเขาเหมือน เหมือนมันถึงข่าววินาศวิบัติมันดื้อมันด้าน มันเหมือนไล่คนให้จนตรอก เสื้อแดงนี่คุณชนะเสื้อแดงง่ายชิบเป๋ไงเสื้อแดงเสื้อเหลืองง่ายจริงๆนะ
ทำไง ทำไง
คุณก็บอกยกเลิกอะไร ทักษิณประกาศคุณก็บอกเหมาเข่งถ้าเจ้าประกาศไม่มีใครบอกเหมาเข่งจริงไหมเจ้าประกาศคำเดียวบอกเอ้ย
อ๋อคือเจ้าจะทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังรอสิบขึ้นมาเออเลิกแล้วต่อกันนะกลับมา
เออนั่นแหละผมยังคิดอยู่เลยว่า ไม่
ถ้าเขามาล้างหมด
เจ้าจะมาทำเองหรือเปล่าไอ้นิรโทษกรรมเหมาเข่งอะ
ใช่คือถ้าเจ้าทำเองไม่มีใครต้านเหมือนคสชทำเองอะไรเองไม่มีใครต้านแต่ถ้านักการเมืองทำจะมีคนต้านทำแล้วก็ต้าน
เฮ้ยมันมันจะมีมันจะมีโมเดลตรงนี้อีกด้วยนะที่มีคนคิดกันอยู่ว่าเนี่ยเดี๋ยว
อืม
จะเสียขึ้นแล้วจะมีโมเดลแบบพฤษภาธมิฬมามาสลายความขัดแย้งแล้วก็นิรโทษกรรมทุกฝ่ายเสียจะกลายเป็นแบบโหมหาราชอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้นี่คุณพูดเป็นไปได้มากคือคสชจะเป็นผู้ร้าย
ครับคสชจะยอมเป็นผู้ร้ายเหมือนเหมือนกับสุจินดา
อ่า
มันจะยอมไม่ยอมมึงต้องเป็นผู้ร้ายเพราะว่าเพราะว่าข้อที่หนึ่งกฎเกณฑ์เกมนี้นะครับเกมระบอบภูมิพลนะข้อที่หนึ่ง
รสชตอนนั้น อ่า
ระบอบต้องอยู่
เจ้าจะต้องดีเสมอกูไม่รู้กูบริสุทธิ์มึงทะเลาะกันเองนะเสื้อแดงเสื้อเหลืองตีเองคสชจึงเข้ามา
ครับ เออ
มึงทะเลาะกันวุ่นวายมึงไม่ยอมจบคสชเข้ามา
ครับ
แล้วพอมาปุ๊บนะคสช ใช้ไม่ได้บางทีเผด็จการดีชิบเป๋งพอลงจากอำนาจโดนยึดทรัพย์คุณสังเกตไหม
ครับ
มันตอบแทนยังไงวะเนี่ยเพราะฉะนั้นเจ้าจะสร้างลักษณะที่ให้ตัวเองดูดี
อืม อืม
อันนี้แหละเป็นจุดอ่อนของเจ้าที่ว่าตรงตัวเองต้องดูดี
ครับ
มันที่มีหนึ่งหนึ่งสองไง
ครับ
เพื่อประกันว่าตัวเองดูให้ตัวเองในเหี้ยที่สุด
อ่าใช่ใช่ใช่
มันเป็นการการอีกชั้นหนึ่งคือห้ามคนคิดห้ามคนห้ามว่า เพราะคนไม่เห็นนะ ตอนนี้มันแย่หน่อยมันมี YouTube มันมี Facebook Facebook เนี่ยนะมันถึงการลำบาก
เออนั่นแหละ ผมว่าเส้นหนามสำคัญที่สุดคือโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละ
ก็คืออันนี้คือต่อไปเนี่ยนะ
ปิด
มีข่าวดีแจ้งให้ทราบ
ปิดเฮ้ยมันมีข่าวอยู่ว่าเขาจะสร้าง Facebook ของไทยเลย
เขาปิดแน่ๆแล้ว
เขาจะปิด Facebook ไม่ให้คนไทยเล่นได้แล้วเขาก็จะสร้างโซเชียลมีเดียที่เป็น
แล้วก็จะสร้าง Facebook
Facebook ของไทย
ของไทย
ปนัดดาดิสกุล
มาเลย
อ๋อ
บอกว่าไอ้พวกล้มเจ้ามีเฉพาะต่างประเทศเมืองไทยไม่มีใครล้มเจ้า
เออ เออ
จริงไหม มีข่าวดีแจ้งให้ทราบนะครับ การล้มเจ้าเป็นหลักมันต้องล้มในประเทศนะ
ครับ
อยู่ตรงไหนตรงนั้นศรีราชบางกอกน้อยท่าวังหลังท่าช้างเอาให้หมดอย่าให้ไม่มีทางรอดมึงลงเรือกูเล่นเรืออย่าให้มันรอดไปได้นะทุกยอมย่า นะร้านข้าวแกงร้านขายอะไรก็แล้วแต่นะทุกวันนี้มันรังแกคุณนะ ทุกวันนี้นะเดี๋ยวนี้มันห้ามขายของมันกลัวคนจะไปวางอะไรก็ไม่รู้นะ ประดานกประดาน้ำเขาบอกผมนะแม้แต่รูแต่ท่อมันดูหมดนะมันกลัวจะไปหาโคตรกลัวเลย เพราะมันแพ้ได้ทีเดียวนะครับแล้วมันแพ้มันจะหมดนะ ทรัพย์สินของมึงทั้งหมดนะจะต้องถูกตรวจสอบ และถามอย่างหนึ่งนะมึงจะทำอะไรกิน พวกเราเสื้อแดงเสื้อเหลืองสลิ่มนะมีอาชีพมีความรู้ความสามารถแต่พวกเจ้าแต่ละคนไม่มีครับศิริวัณวลีนะมึงไปแฟชั่นใครจะไปทำมึงเคยทำเองหรือกูถามมึง ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราอยู่ได้ครับโดยที่ไม่มีมันแต่มันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเราและถ้าไม่มีมันทุกคนจะดีขึ้น จริงไม่จริงคุณไปดูอเมริกานี่มีเจ้าไหม
ครับ
<laughs> คุณไปดูประเทศที่เขาล้มเจ้าดิ
อย่างนี้ผมขอคำถามสุดท้าย
เกาหลีเหนือไอ้เกาหลีใต้
ปิดสำหรับช่วงนี้ก็คือ
นั่นสิ
ผมมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเคยไปคุยกับทางหมอตุลว่า ในอนาคตถ้ามีการเปลี่ยนผ่านราชการคนเหล่านี้เขาบอกว่า เห็นด้วยนะกับการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองแต่ว่าไม่ไม่เอาในรัชสมัยนี้เขาบอกรัชสมัยหน้าลุงคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่ฝ่ายซ้ายเก่าที่ไปรับใช้ตอนนี้จะกลับมาในมุมของเรื่องการปรับปฏิรูปสถาบันในยุคต่อไป
ผมบอกคุณนะไม่ต้องรอเสียหรอกทุกวันนี้เขาก็เอาแล้วคุณแล้ว คุณไม่ต้องรอเสียขึ้นหรือภูมิพลตายไม่ต้องรอครับวันนี้เขาเอาคุณแล้ว
จริงดิ
วันที่คสชกูถามมึงนะมึงกูถามไปหมอตุลถามหมอเหรียญทองนะ ถามไปสุดขั้วถามไปลิ้นลิ้มทองกุลนะสนธิกูถามมึงไม่รู้ว่ามันประเทศไทยจะเป็นมึงไม่รู้จริงวะฮะไอ้ลิ้ม ไอ้เหี้ยจบประวัติศาสตร์จบจากโน่นอเมริกามึงไม่รู้อ่ะ กูถามมึงไม่รู้จริงว่าประเทศไทยมันกำลังจะไปไหน มึงไม่ต้องรอสิบรอสิบเอ็ดแล้วทุกวันนี้มัน มันไปอย่างนี้แล้วมึงก็รู้ว่ากษัตริย์ไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ เขาจะตายไม่ตายไม่เกี่ยวข้องอะไรกับมึงวะมันชิบหายอยู่ดี ไอ้คอรชเนี่ยมันเป็นรัฐาธิปัตย์มันอ้างมันทำอะไรก็ได้ แล้วมันจะไปเถียงกันเรื่องรัฐธรรมนูญดีไม่ดีปราบโกงปราบโกง กูถามมึงนักการเมืองประเทศไหนไม่โกงกูถามไง เกาหลีใต้โกงมันประหารแล้วมันนิรโทษกรรมใช่ไหม เกาหลีใต้โคตรโกงญี่ปุ่นก็โกงลาวก็กี่คน แล้วกูถามว่าทหารไม่โกงอ่ะ ถามคำเดียวในหลวงไม่โกงอ่ะประเทศไม่โกงอ่ะฮะ มึงเชื่อว่ามันไม่โกงอ่ะ แม่งมันอยู่เหนือกฎหมายมันไม่โกงอ่ะ ของคุณนะโกงไม่โกงก็ผิด ถ้าคุณไม่เป็นพวกมันนะผิดหมดถ้าเป็นพวกมันนะถูกหมดอ่ะ กูถามว่าไอ้โครงการนมบูดโครงการจำนำข้าวประชาธิปัตย์โครงการยางที่จุลินไอ้จุลินวิสิทธิ์มันเผาโกดังกูถามว่าไม่โกงอ่ะ สุเทพนี่ไม่โกงเหรอวะฮะ สุเทพเทือกสุบรรณนี่ไม่โกงอ่ะ ไอ้โรงพักไม่โกงอ่ะไอ้เรือเหาะไม่โกงอ่ะ มันโกงทั้งหมดนั่นแหละมึงก็รู้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปใช้ทฤษฎีรอเก้าตายรอเก้ามันตายไปแล้วจากความรู้สึก รอเก้ามันเป็นคนทำลายอนาคตลูกหลานเรานะ ไม่ต้องรอมันตายหรอก แต่สิ่งสำคัญก็ไอ้ระบอบนี่นะ จะไปหวังอะไรได้ ผมถามคุณไม่มีทักษิณทักษิณมันตายหาให้หมดเลยนะตระกูลชีวะตายให้หมดเลย แล้วใครจะมาเล่นการเมืองแข่งกันวะกูถามใครจะกล้าแข่ง แข่งมันหาว่ามึงแข่งกันในหลวงอ่ะ กูถามมึงธรรมกายมันทำอะไรให้มึงเดือดร้อน
ปิดถนน
ธรรมกายมันเคยทำอะไรปิดถนนเหรอ ปิดศูนย์ราชการเหรอ
เดินธุดงค์
ขัดขวางการเลือกตั้งเหรอฮะ ธรรมกายทั่วโลกเขายกย่องนะมีประเทศเดียวมีปัญหาคือประเทศไทยนะมึง ทักษิณกูถามว่ามีประเทศไหนด่าทักษิณมีไหมก็มีแต่ประเทศไทยมีแต่คนคนในหลวง ธรรมกายนี่มีใครเขาด่ามีไหมวะ
วัยรุ่น
มึงเป็นชาวพุทธยังไงมึงเกลียดธรรมกายกูถามมึง มันทำบุญทำมามันเงินทองเยอะแล้วในหลวงอะเยอะกว่ามันหรือเปล่า ในหลวงทำเหี้ยอะไรมึงกูถามมึงฮะ <laughs> ไอ้หาพี่มันนะ มันทำใหญ่ที่สุดในโลกไปดูนะขนาดขึ้นเครื่องบินยังเห็นเลย ต่อไปไม่รู้มันจะใหญ่กว่าแพงเมื่อกี้หรือเปล่า
นี่พูดถึงวังหรือว่าวัดธรรมกายครับ
ไม่รู้ละเขาทำเนี่ยนะคนรุ่นหลังเขาอายุเจ็ดสิบกว่าเขาป่วยแปดโรคนะ มึงจะทำอะไรเขาอีก หลวงพ่อธรรมชโยเขาเชื่ออะไรผมก็ไม่เคยเชื่อเขานะ ถ้าขนาดนั้นอยู่ประเทศไทยไม่ได้จะติดคุกนะ กูถามว่าแล้วใครจะอยู่ได้ว่าประเทศนี้ อ๋อมึงว่าสมชายศรีสุริยากรอยู่ได้ใช่ไหมสมชาย ต้องเหี้ยแบบนั้นที่มันถึงอยู่ได้ แล้วลูกหลานจะสอนยังไงวะ ถามแต่ละคนนะ มึงจะสอนลูกหลานนี่ยังไงฮะ อยู่ประเทศนี้มึงต้องทำไง โอ้ไม่ยากหรอกป้าป้าทำแบบสมชัยสุวิทยากรนะเหี้ยมันถึงขั้นทำถ้าบวชก็เป็นผู้อิสระ
คือจริงๆพูดถึง ธรรมชโยก็ควรจะพูดถึงในองค์การสงฆ์เหมือนกันเทียบกับพุทธอิสระหรือว่ากิตติพุทโธก็ได้อะไรอย่างนี้ดีกว่าไปเทียบกับสมชัยมันคนละเรื่อง เออไปเทียบภูมิพลก็คนละเรื่องนะ
อ่าลุงลุงมีมีอะไรเพิ่มเติมเอาปิดปิดท้ายสักหน่อยแล้วกันก็
ไปจริงๆครับ
ปิดจริงๆแล้วครับก็
เวลามันเลยมาเยอะ
ก็จริงๆอะนะ ไอ้ทฤษฎีที่ว่ารอรอสิบไม่ต้องรอหรอกครับ ระบอบกษัตริย์ปกครองมาเจ็ดสิบปียาวนานที่สุดในโลก ไม่ใช่ความภูมิใจเป็นความอัปยศ อัปยศแล้วพวกมึงทนกันมาได้ยังไงวะฮะ มึงทนคนแบบประยุทธ์ได้ยังไง อย่าลืมถ้ามึงรักรัชกาลที่เก้าเนี่ย มึงต้องรักประยุทธ์ด้วยนะ มึงต้องรักไอ้ไพบูลย์คุ้มฉายาคุ้มดีคุ้มบ้า
อืม
มึงต้องรักมันทุกๆคนนะ มึงต้องรักสื่อทุกสื่อ มึงต้องรักศาลที่มันตัดสินเข้าข้างกันนะ มึงต้องรักคนที่ทำลายประชาธิปไตย มึงต้องรักการรัฐประหาร มึงอย่ามากระแดะมึงรักในหลวงแล้วมึงอย่างงู้อย่างงี้ มึงรักในหลวงมึงต้องรักความเหี้ยทั้งหมดที่ในหลวงทำ ที่ในหลวงรับรอง ที่ในหลวงรู้เห็นนะมึงต้องรัก และสิ่งนั้นก็คือว่ามึงไม่รักลูกรักเมียรักอนาคตลูกหลานเลย มึงจะรักก็รักไปเถอะว่าแต่กูไม่รักเท่านั้นนั่นแหละ
อ่ะโอเคครับก็ ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ครับก็เดี๋ยว อ่าอำลาลุงสนามหลวงกันก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าพบกับช่วงร้องรำทำเพลงรอช่วงโฟนอินครับถ้าอ่าทางอาจารย์สมศักดิ์เจียม รอโฟนอินอยู่ก็โทรเข้ามาได้หรือว่าไม่รอก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไปเห็นว่าไปเม้นอยู่ของอาจารย์สุรชัย <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับผม
ไฟเย็นพบประชาชน